กลับมาในเบรกที่สองตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอน เรื่องราวของกีฬาสุขภาพใจและกาย ชีวิตติดล้อหมุนไปกับพิธีกรของเรา ในเบรกที่สองไปติดตามโครงการกีฬาฟุตบอลของเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี มีแมตช์การแข่งขันรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานคร ภายหลังที่คณะกรรมการไปคัดเลือกทีมฟุตบอลของน้องๆแต่ละภูมิภาคกันแล้วครับ
ผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตย่อมดอนวันนี้มาที่สนามอัมพายรามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับกิจกรรมวันนี้เป็นฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีรอบสุดท้าย หลังจากที่ไปคัดเลือกแต่ละภาคแต่ละโซนนะครับแล้วก็มาชิงชัยกันที่กรุงเทพมหานครและสนามแห่งนี้ สนามแห่งนี้นะครับเป็นสนามหญ้าจริงนะครับและหลายคนก็ใฝ่ฝันที่อยากจะมาเล่นสนามนี้ที่เรียกว่าดีอีกหนึ่งสนามก่อนหน้านั้นครับมีสโมสรดังๆในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับมาใช้บริการเช่นการฝึกซ้อมก่อนที่จะแข่งขันอย่างเช่นลิเวอร์พูลก็เคยใช้สนามแห่งนี้ในการฝึกซ้อมมาแล้วนะครับสนามแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการนะครับทางลาดทางชันด้านหลังนะครับพี่เชาเข้ามาสู่สนามนี้ก็เรียกว่าสะดวกนะครับดังนั้นใครที่จะมาเยือนนะครับสำหรับคนที่เป็นคนสูงวัยหรือว่านั่งรถเข็นนะครับก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามและสัมภาษณ์ประธานจัดการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบสี่ ปีวันนี้เป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยก็คือวรวุฒิศรีมะคะนะครับไปสอบถามกันหน่อยนะครับเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์แล้วก็การต่อยอดเยาวชนจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ รุ่น สิบสี่ ปี แล้วก็มีทีมดังๆทีมใหญ่ๆด้วยนะครับเข้าสู่ในรอบสุดท้ายอย่างเช่นทีมอัสสัมชัญศรีราชาทีมบุรีรัมย์และก็จากสปลาวก็มีนะครับจากประเทศจีนก็เข้ามาร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายนะครับวันนี้พี่เชาอยู่ที่สนามอัมพายรามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับกิจกรรมของเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีนะครับ ไปคัดเลือกแต่ละแต่ละภาคภาคไหนบางพี่ช่วยย่อยฟังหน่อย
ภาคใต้ก็ที่สงขลานะครับภาคอีสานก็ที่อุบลราชธานี ภาคเหนือก็ที่เชียงใหม่แล้วก็ ภาคตะวันออกก็ที่ ชลบุรีภาคกลางก็ที่สุพรรณ นะครับก็ได้ สองทีมมาแต่ละภาคแล้วก็มาเล่นรอบสุดท้ายที่สนามใจฟ้านะครับแล้วก็คัดเลือกหนึ่งถึงสี่ ก็ปีนี้เราจัดปีที่สองก็มีทีมเข้าร่วมหมดร้อยกว่าทีมครับก็ถือว่าเป็นเป็นรายการใหญ่ของรุ่น ยู สิบสี่ ที่ที่คิดว่าตอนนี้น่าน่าเป็นเบอร์หนึ่งของของประเทศแล้วครับ
เพราะรุ่นนี้จะไม่มีใครจัดเลยสนามใหญ่เลย
เอ่อใช่ครับเพราะว่าการจัดฟุตบอลสิบเอ็ดคนสนามใหญ่นี่ มันเป็นอะไรที่ลงทุนเยอะมากนะครับเพราะว่ารอบคัดเลือกเราใช้ ในการจัดสองสนามนะครับรอบคัดเลือกแล้วก็ มาวันสุดท้ายก็เหลือสนามเดียวในในในรอบ รอบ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 รองแล้วก็รอบชิงครับผม
เหตุผลใดครับที่เราจัดเป็นสิบเอ็ดคนใน ยู สิบสี่ เพราะรายการอื่นก็จะเป็นเจ็ดคน
ครับ
เป็นเป็นเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าพี่โยม
เออเราได้คุยกับทางมิกาซ่าเราอยากจะจัดฟุตบอลให้มีมาตรฐานและก็มีคุณภาพซึ่ง โอเค ยู สิบสี่ เนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดที่ น้องๆทุกคนน่ะจะต้องไปก้าวถึงระดับอาชีพแต่ว่าอย่างน้อยการแข่งขันที่มีมาตรฐานแล้วก็มีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนแล้วก็ต่อยอดในเรื่องนานาชาติตรงนี้มันใช้งบประมาณในการจัดสูงมากผมอยากให้ภาคเอกชนหลายๆรายนะครับถ้าถ้าเกิดจะจัดฟุตบอลขอให้จัดที่มีมาตรฐานก็ที่สำคัญคือมันจะช่วยพัฒนาศักยภาพระบบเยาวชนของเราให้มันให้มันดี
สนามฟุตบอลที่เราเลือกใช้ก็เป็นสนามที่ได้ได้มาตรฐาน
เอ่อใช่ครับอย่างเช่นสงขลาเรารอบชิงเราใช้สนามติณสูลานนท์เราเน้นพื้นหญ้าเป็นหลักก่อนเราต้องการพื้นหญ้าที่เรียบแล้วก็เด็กสามารถ control ฟุตบอลได้บางสนามถึงมีอัฒจันทร์แต่ว่าพื้นหญ้าไม่ดีเราก็ตัดออกไปรอบชิงแชมป์ประเทศเนี่ยเราได้รับความกรุณาจากจากหลวงพ่อลงกฎซึ่งได้ใช้สนามที่มีมาตรฐานดีมากแล้วก็ทำให้ทุกๆคนมาเล่นเนี่ยก็มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญคือได้เล่นฟุตบอลอย่างที่ตัวเองตั้งใจครับได้เข้ามาคุยกับอัลพายเพราะอัลพายนี่คือเขารองรับสโมสรระดับอาชีพอย่างจีนเกาหลีหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลเคยมาซ้อมที่นี่มาแล้วผมก็เคยมาอุ่นเครื่องที่นี่บ่อยฉะนั้นเราอยากให้เด็กรุ่นนี้ได้เล่นสนามดีๆที่มีมาตรฐานและที่สำคัญก็คือชิงแชมป์ประเทศในระดับสนามที่มันดีแล้วถ้ามารอบอินเตอร์เนี่ยมันต้องทำให้ได้มาตรฐานเดียวกันคือฟุตบอลรุ่นนี้มันเป็นอะไรที่ผู้ปกครองติดตามอยู่แล้วนะคือถ้าเป็นสักสิบเจ็ด สิบแปดผมว่ามันยังมันยังมันยังขาดด้วยแต่ว่าพอเป็นสิบสอง สิบสี่อะไรเนี่ยหรือสิบห้าผู้ปกครองมาเชียร์เยอะกันนั้นผมมองถึงจริงๆอ่ะถ้าถ้าคุยโดยรวมผมมองถึงด้านเศรษฐกิจด้วยนะอย่างเช่นเวลาเราไปจัดรอบประเทศเนี่ย เอ่อถ้ารอบถ้าเราไปจัดที่ไหนเนี่ยส่วนมากโรงแรมในในอำเภอนั้นหรือว่าในจังหวัดนั้นจะได้รับการตอบรับดีมาก นะครับก็เหมือนกันที่ผู้ปกครองมาเชียร์หลานๆเนี่ยมาเชียร์บุตรหลานตัวเองเนี่ย ผมก็มองว่านี่คือการสร้างเศรษฐกิจแล้วก็ความผูกพันระหว่างครอบครัวนะซึ่งสนามก็มีส่วนเพราะว่าการได้มาดูลูกเล่นที่สนามที่มีคุณภาพผมว่าเขาก็มีความสุขของผู้ปกครองกันครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนต่างๆนะครับที่เข้ามาทำข่าวที่ได้เห็นความสำคัญของเยาวชนเราพยายามจะทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีมาตรฐานและก็ที่สำคัญก็คือให้อยู่คู่กับกับระบบเยาวชนต่อไปได้ครับผม
เป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยที่รับหน้าเสื่อการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยมีภาคเอกชนเป็นผู้สนับสนุนซึ่งในรอบสุดท้ายมีทีมดังๆสโมสรระดับฟุตบอลไทยลีกส่งนักเตะอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีเข้าแข่งขัน และทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์นานาชาติในวันนี้
จริงๆเด็กชุดนี้เพิ่งเข้ามาอยู่หลายๆคนเนี่ยมีเซนส์ฟุตบอลที่ดีด้วยเพียงแต่ว่าเกมนานาชาติเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่ให้เด็กมาเล่นในเกมนานาชาติไม่ว่าจะเป็นแข่งกับลาวหรือแข่งกับจีนนะเพราะว่า ถ้าเราอยากพัฒนานักเตะ ในเรื่องของ จิตใจเนี่ยมันก็ ต้องไปเล่น ในในการแข่งขันที่มีคุณภาพสูงโดยเฉพาะ การเล่นกับทีมต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นการพัฒนาในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยแต่เราจะเห็นในวันนี้เมื่อเช้าเราจะเห็นว่าเขาเจอกับจีนเนี่ย เขา แทบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับนั่นคือไม่ได้เล่นในเกมของตัวเองได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้
ก็เป็นเกมที่ น้องๆทำได้ตามแท็กติกที่ซ้อมมาในทั้งในเรื่องของเกมรุกและเกมรับบางกรุ๊ปจะเป็นกรุ๊ปของที่เล่นทัวร์นาเมนต์ของช้างจูเนียร์มาขึ้นมาสมทบกับ สิบสี่ ปี
อาจารย์เป้าหมายของเด็กชุดนี้เราเราเตรียมไปที่ไหนกันบ้าง
คือเป้าหมายของเด็กชุดนี้คือจะต่อยอดนะครับพัฒนาต่อยอดไปตามรุ่นเรื่อยๆเพื่อส่ง สุดท้ายก็ส่งเพื่อเพื่อเป็น นักเตะอาชีพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
วันนี้ผู้ปกครองมาเชียร์กันเยอะอย่างน้องวันนี้มาจากภูเก็ต
ใช่ครับ
ฝากอะไรถึงผู้ปกครองไหมครับ
ก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะครับที่ตามมาให้กำลังใจถึงสนาม และก็ขอบคุณที่ติดตามทางไลฟ์สดด้วยครับ
เกมเมื่อกี้ก็ดีครับ พวกเราก็ช่วยเล่นกันเต็มที่ครับ ผลก็เลยออกมาดีครับ
เป้าหมายของหนูที่เล่นฟุตบอลณวันนี้ตั้งใจไว้ยังไงบ้าง
ก็ ขึ้นชุดใหญ่ของบุรีรัมย์ไม่ได้ครับ
หนึ่งนักฟุตบอลอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ที่มีความฝันบนเส้นทางกีฬาฟุตบอลทำให้พ่อแม่สบายใจเพราะกีฬานำพาสู่เด็กคุณภาพสร้างอาชีพต่อไป ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามอดีตนักฟุตบอลมุ่งสู่ธุรกิจของครอบครัวและมีส่วนร่วมสังคม
ตั้งแต่เลิกเล่นบอลมาก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับกับธุรกิจนี้